เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ อืมอะไรครับ จะมาบอกกิจกรรมอีกแล้ว กิจกรรมอันนี้ไม่ใช่เชิงกิจกรรมหรอกนะครับ ถ้าแบบ เป็นแบบอะไรอะไม่รู้สิ ถ้าแบบเดือนนี้อะ ไม่ใช่เดือนนี้สิ สองอาทิตย์อะ ไม่ใช่ เดือนนี้แหละ ถ้าเดือนนี้ ผมได้แบบร้อย subscribe เดี๋ยวแจกเลยครับ ไอดีแท้แจกอีกแน่นอนครับ ถึงร้อย subscribe เมื่อไหร่ เดือนนี้ครับ ภายในเดือนนี้ถึงร้อยเมื่อไหร่ แจกเมื่อนั้นเลยนะครับ เนาะ ก็ กิจกรรมนี้เป็นแจกไอดีแท้นะครับ หนึ่งคน หนึ่งคนเท่านั้น โอเคเนาะ ก็กิจกรรมนี้ก็ดีอยู่นะ